คืนฝนตกหนักลูกชายกลับมาเยี่ยมพ่อที่ป่วยติดเตียงแต่สิ่งที่เขาพบกลับเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล ในคืนที่ฝนตกไม่หยุดลูกชายคนหนึ่งกลับมาบ้านหลังจากห่างหายไปหลายปีเพื่อเยี่ยมพ่อที่ป่วยติดเตียงเขาคิดว่าการกลับมาครั้งนี้จะเต็มไปด้วยความอบอุ่นของครอบครัวแต่เมื่อก้าวเข้าสู่บ้านหลังเก่าเขากลับสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่เย็นเยือกและผิดปกติ เสียงฝีเท้าในทางเดินเสียงกระซิบเบาๆจากห้องของพ่อและแววตาหวาดกลัวของแม่ทำให้เขารู้ว่ามีบางอย่างถูกปิดบังไว้เขาพยายามสืบจนพบว่าภรรยาที่จากไปเมื่อปีก่อนอาจจะยังอยู่ที่นี่ ในคืนนั้นเขาได้เห็นภาพที่ไม่มีวันลืมพ่อที่ควรเป็นผู้ป่วยขยับตัวขึ้นมา มือของพ่อจับมือของภรรยาไว้แน่นราวกับไม่ยอมปล่อยและสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นกลับทำให้ทุกคนในบ้านต้องเผชิญกับความจริงที่ไม่มีใครกล้าเอ่ย ความรักความตายและคำสาปของคนที่ไม่ยอมจากไปทุกอย่างกำลังเชื่อมโยงกันในบ้านหลังนี้ เสียงฝนยังคงตกเสียงลมหายใจยังคงได้ยินเบาๆจากในห้องของพ่อแต่ตอนนี้เขาเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าใครกันแน่ที่ยังมีชีวิตอยู่ ถ้าอยากรู้ตอนจบของเรื่องนี้ว่าแท้จริงแล้วความลับในบ้านหลังนั้นคืออะไร กด subscribe แล้วเข้าไปดูวิดีโอเต็มได้ในช่องของเราเลย